เพียงใจเราสงบลงสักครู่ พลังแห่งบุญก็เริ่มเคลื่อนไหว ไม่มีสิ่งใดไกลเกินใจที่ภาวนาได้จริง สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมสอนใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของใจที่ภาวนา ใจที่สงบไม่ใช่เพียงใจที่นิ่งเฉย แต่คือใจที่สั่นสะเทือนถึงสวรรค์ เคลื่อนไปไกลจนถึงที่สุดของจักรวาลแห่งบุญ เพราะทุกครั้งที่เราภาวนา ไม่ว่าจะด้วยเสียงหรือด้วยความเงียบ คลื่นแห่งเมตตาและความสว่างในใจเรานั้น ได้กระจายออกไปไม่มีขอบเขตจำกัด ภาวนาไม่ได้หมายถึงการท่องคำสวดอย่างว่างเปล่า แต่คือการฝึกให้จิตได้ตั้งมั่นอยู่กับความดี อยู่กับความจริง อยู่กับความสงบที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นธรรมอันประเสริฐที่สุด เมื่อใจเราตั้งมั่นอยู่ในธรรม ใจนั้นจะเปลี่ยนจากหยาบไปสู่ละเอียด จากมืดไปสู่สว่าง จากสว่างไปสู่ความสงบอันบริสุทธิ์ ลองสังเกตดูสิครับ เมื่อเราอยู่ในความโกรธ ใจเราจะสั่นไหว หนักแน่นแต่ร้อนแรง เหมือนเปลวไฟที่เผาผลาญเราเอง แต่เมื่อเราเริ่มภาวนา ใจเริ่มผ่อนคลาย เริ่มเบา เริ่มนิ่ง ความโกรธนั้นค่อยๆจางไป ความเมตตาเริ่มเกิดขึ้นแทนที่ และในขณะนั้นเอง พลังแห่งบุญได้ก่อเกิดขึ้นโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว เพียงคำภาวนาสั้นๆที่ออกจากใจที่บริสุทธิ์ สามารถส่งผลถึงชีวิตและโลกทั้งใบ เพราะใจของคนภาวนาไม่ได้หยุดอยู่เพียงในกายนี้ แต่ส่งคลื่นออกไปสู่จักรวาลแห่งพลังบุญ พลังแห่งเมตตา พลังแห่งแสงสว่างที่เชื่อมต่อกับทุกชีวิต ทุกดวงดาว ทุกความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นในใจคนอื่น ก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนแห่งบุญนั้นไปด้วย การภาวนาจึงไม่ใช่เพียงเพื่อให้ตนเองสงบ แต่เพื่อให้โลกทั้งใบได้สัมผัสกับความสงบในใจของเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าใจย่อมเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน เมื่อใจดี คำพูดดี การกระทำย่อมดีตาม และเมื่อใจนั้นตั้งอยู่บนฐานของการภาวนา ความดีนั้นจะไม่ใช่แค่ชั่วขณะ แต่จะขยายออกไปเป็นกระแสแห่งบุญ ที่ไหลเวียนไปทั่วสากลโลก บางคนภาวนาเงียบๆเพียงไม่กี่นาที แต่พลังของจิตที่ตั้งมั่นกลับส่งผลให้ชีวิตเขาเปลี่ยนทั้งเส้นทาง จากความมืดกลายเป็นแสง จากความทุกข์กลายเป็นปิติ จากความว่างเปล่ากลายเป็นความอิ่มเอิบในใจ เพราะทุกครั้งที่เราภาวนา ใจเรากำลังเชื่อมกับสิ่งสูงสุด กำลังเปิดประตูแห่งบุญให้ไหลเข้าสู่ชีวิต ภาวนาจึงเป็นเหมือนการส่องแสงแห่งสติให้กระจายออกไป เมื่อใจเราสว่าง แสงแห่งบุญก็ส่องทางให้แก่ผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ใกล้หรือไกล พลังแห่งใจนี้ไม่มีวันสูญ ไม่มีวันหมด เพราะบุญที่เกิดจากภาวนา เป็นบุญที่ละเอียด ลึกซึ้ง และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ เมื่อใจเริ่มภาวนา โลกภายนอกอาจยังเหมือนเดิม แต่โลกภายในกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความวุ่นวายที่เคยครอบงำ เริ่มเบาบางลง เสียงของความคิดเริ่มเงียบ เหลือเพียงความรู้ตัวที่สงบ อ่อนโยน และมีแสงแห่งเมตตาเกิดขึ้นในหัวใจ สิ่งนี้เองคือสัญญาณแห่งบุญที่กำลังเคลื่อนไป เพราะในทุกครั้งที่เราภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด บนโต๊ะทำงาน บนรถ หรือในที่เงียบสงบ จิตที่ตั้งมั่นในความดีจะเปล่งคลื่นแห่งพลังบางอย่างออกมา คลื่นนั้นไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ผู้มีใจละเอียดจะรู้สึกได้ถึงความเย็น ความอิ่ม และความสว่างที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องพูดคำใด พลังแห่งการภาวนาไม่ได้จบเพียงในใจเรา มันขยายออกไปอย่างเงียบงัน สัมผัสถึงผู้คนที่เรารัก ถึงบ้านเรือนที่เราอยู่ ถึงแม้แต่ผู้ที่เคยผูกเวรกับเรา พลังแห่งเมตตาจากใจภาวนาจะค่อยๆคลี่คลายความขุ่นมัวในกรรม ทำให้ใจของเขาและใจของเราได้หลุดพ้นจากพันธะที่ผูกมัดมานาน นี่คือบุญอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องออกแรงใดๆ พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้มีจิตตั้งมั่นอยู่ในภาวนา แม้ไม่พูดไม่ทำแต่ใจนั้นย่อมเป็นบุญโดยแท้ เพราะเมื่อใจเป็นบุญ ทุกสิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนตามไปด้วย สิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาอย่างประหลาด ปัญหาที่เคยหนักกลับเบา คนที่เคยไม่เข้าใจกันกลับเปิดใจ และทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกเลย แต่มาจากพลังแห่งจิตที่สงบของเราเอง การภาวนาจึงเป็นการสร้างคลื่นแห่งบุญให้หมุนเวียนไปทั่วจักรวาล เพราะทุกดวงจิตล้วนเชื่อมโยงถึงกัน เมื่อใจหนึ่งใจเกิดเมตตา ใจอื่นก็จะสัมผัสถึงความอบอุ่นนั้น เหมือนแสงแห่งเทียนที่ถูกส่งต่อจากดวงหนึ่งไปสู่อีกดวงหนึ่ง ไม่มีวันมืดดับ และยิ่งภาวนาด้วยความตั้งใจจริง ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากการหวังผล บุญนั้นจะยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งละเอียด ยิ่งกว้างใหญ่ จนเกินกว่าความคิดจะคำนวณได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญจากการภาวนาเป็นบุญที่เหนือกว่าการให้ทาน เหนือกว่าการรักษาศีล เพราะมันคือบุญที่เกิดจากจิตที่สงบและตื่นรู้ เป็นบุญที่หล่อเลี้ยงทั้งโลกทั้งจักรวาล ดังนั้นเมื่อคุณหลับตา วางใจลง แล้วเริ่มภาวนาเพียงคำเดียว ใจคุณในขณะนั้นกำลังส่งพลังแห่งบุญออกไปไม่สิ้นสุด ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว ไม่ว่าจะเงียบหรือเอ่ยเสียงเบาๆ พลังนั้นก็ยังคงเดินทางไปตามแรงแห่งเมตตา ไปถึงผู้ที่คุณระลึกถึง ไปถึงสถานที่ที่คุณอยู่ และแม้แต่โลกที่อยู่ไกลโพ้น ก็ยังรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของบุญนั้นได้ เพราะเพียงใจภาวนาบุญก็เคลื่อนไปทั้งจักรวาล ไม่มีพรมแดน ไม่มีขอบเขต ไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งได้ และเมื่อใจใดได้เข้าถึงความจริงข้อนี้ ใจนั้นย่อมไม่พร่ำหาความสุขจากภายนอกอีกต่อไป ภาวนาในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอให้เรานั่งขัดสมาธิหลับตาอยู่หน้าพระพุทธรูปเสมอไป เพราะแท้จริงแล้ว การภาวนาเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าคุณจะกำลังเดิน กำลังทำงาน หรือแม้แต่ขณะหายใจเข้าออกอย่างมีสติ ใจที่ระลึกได้ว่า เรากำลังอยู่กับปัจจุบัน นั่นแหละคือภาวนา เมื่อเราภาวนาอย่างต่อเนื่อง ใจจะเริ่มนิ่งโดยธรรมชาติ ความคิดฟุ้งซ่านจะค่อยๆเบาบาง เหมือนหมอกที่ค่อยๆจางเมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่าน ความสว่างในใจจะเริ่มเผยตัวออกมา และเมื่อใจสว่าง บุญก็เกิดขึ้นทันที ไม่ใช่บุญที่ต้องรอไปถึงวัด แต่เป็นบุญที่เกิดจากความตั้งมั่นของจิตในทางธรรม ทุกครั้งที่เราภาวนา ใจเรากำลังฝึกให้รู้จักการอยู่กับความจริง เพราะในความสงบนั้น ความจริงของชีวิตจะปรากฏอย่างอ่อนโยน เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องวิ่งหา มันอยู่ในใจที่สงบ ในจิตที่วางลงได้ ในขณะนั้นเอง บุญจะไหลเข้าเหมือนสายน้ำที่ไม่สิ้นสุด บางคนถามว่า ภาวนาแล้วได้อะไร คำตอบคือ ได้ใจที่ไม่หวั่นไหวต่อโลก ได้ปัญญาที่มองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง และได้บุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานใดๆ เพราะเมื่อใจสงบ เมตตาเกิด ความดีทุกอย่างก็ไหลตามมาเอง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องแสวงหา ภาวนาคือการทำให้ใจเรากลับบ้าน กลับสู่ที่ที่บริสุทธิ์ที่สุดในตัวเรา เมื่อใจกลับมาสู่ความสงบ พลังแห่งบุญจะเริ่มขยายออกไป เหมือนคลื่นแสงที่แผ่ออกไปรอบทิศทาง ไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่มีการแบ่งแยกว่าใครดีหรือไม่ดี เพราะบุญจากภาวนาไม่เลือกที่เกิด ใครสัมผัสได้ ใครตั้งใจจริง บุญก็ไหลเข้าชีวิตของผู้นั้น ลองหลับตาเพียงสักครู่ แล้วตั้งใจภาวนาอย่างเบาๆ ไม่ต้องพยายามมาก เพียงรู้ว่าลมหายใจนี้มีอยู่ ใจนี้มีอยู่ แค่เท่านี้คุณก็กำลังสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด เพราะในขณะนั้นใจของคุณเชื่อมกับธรรม เชื่อมกับพลังแห่งจักรวาล และพลังนั้นแหละคือกระแสบุญที่เคลื่อนไปไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อใจใสสะอาด โลกทั้งใบก็เหมือนสว่างขึ้น เพราะสิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือใจที่มองโลกด้วยความสงบ ใจที่ภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะค่อยๆแปรเปลี่ยนจากผู้แบกรับทุกข์ เป็นผู้เห็นทุกข์ เข้าใจทุกข์ และค่อยๆปล่อยวางทุกข์นั้นด้วยปัญญา นั่นแหละคือหนทางแห่งบุญที่แท้จริง เมื่อเราภาวนาด้วยใจที่บริสุทธิ์ พลังนั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวเรา แต่จะค่อยๆแผ่ขยายออกไป เหมือนแสงที่ส่องออกจากเปลวเทียนเล็กๆท่ามกลางความมืด แม้เป็นเพียงดวงเดียว แต่ก็สามารถทำให้รอบข้างสว่างขึ้นได้ จิตที่ภาวนาอยู่ด้วยความเมตตาจึงไม่เพียงสร้างบุญให้ตนเอง แต่ยังส่งบุญให้แก่สรรพชีวิตทั้งหลาย ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล การภาวนาเพื่อแผ่บุญไม่ได้ต้องใช้ถ้อยคำยิ่งใหญ่ แต่ต้องใช้ใจที่อ่อนโยนและจริงแท้ เมื่อใจตั้งมั่นในเมตตา และภาวนาด้วยความปรารถนาดีต่อผู้อื่น พลังบุญนั้นจะเคลื่อนไปอย่างเงียบงาม เหมือนกระแสแห่งธรรมที่ไหลผ่านจักรวาล ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ แม้เพียงภาวนาว่า ขอให้ทุกชีวิตพ้นทุกข์ ด้วยความรู้สึกจริงจากหัวใจ บุญที่เกิดขึ้นก็ยิ่งใหญ่กว่าที่จะวัดได้ด้วยถ้อยคำ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตา ย่อมเป็นจิตที่ห่างไกลจากอกุศลทั้งปวง เมื่อใจภาวนาเช่นนั้น ใจย่อมสว่างด้วยแสงแห่งธรรม และในขณะเดียวกัน บุญที่เกิดจากเมตตานั้น ก็จะเคลื่อนไปในทุกทิศทาง อาบแสงให้แก่ชีวิตอื่น ๆ ที่ยังจมอยู่ในความมืดของทุกข์ ลองนึกถึงขณะที่คุณภาวนาด้วยความสงบ ใจคุณเริ่มอ่อนโยน มีเมตตา คุณแผ่ความรู้สึกนั้นออกไปสู่ครอบครัว สู่เพื่อน สู่ผู้คนที่คุณรัก และแม้แต่ผู้ที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด พลังแห่งการให้อภัยนั้น ก็เป็นบุญอีกชั้นหนึ่งที่ละเอียดและสูงส่ง เพราะในขณะนั้น ใจคุณไม่เพียงปล่อยทุกข์ออกไป แต่ยังสร้างกระแสแห่งความสงบที่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อใจภาวนาอย่างต่อเนื่อง ใจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความนิ่งที่เต็มไปด้วยชีวิต ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยพลังแห่งธรรม และในความเงียบนั้นเอง บุญกำลังเคลื่อนไป เชื่อมต่อกับจักรวาลแห่งเมตตา เหมือนสายแสงบางเบาที่แผ่กระจายไปทุกทิศ ทุกมิตร ทุกชีวิตที่มีความทุกข์ ก็ได้รับแรงแห่งบุญนั้น โดยไม่รู้ตัว ดังนั้น ทุกครั้งที่คุณภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะอยู่ลำพังหรือท่ามกลางผู้คน โปรดรู้ไว้เถิดว่า บุญไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในใจคุณเท่านั้น แต่มันกำลังเดินทางออกไป เคลื่อนไป สั่นสะเทือนโลกอย่างอ่อนโยน เพราะใจภาวนาคือพลังที่แท้จริงของธรรม พลังที่ไม่มีวันดับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเพียงใจภาวนา บุญก็เคลื่อนไปได้ทั่วทั้งจักรวาล เราจะเริ่มเข้าใจว่า บุญไม่จำเป็นต้องใหญ่โตในรูปแบบภายนอก ไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ต้องอาศัยพิธีรีตองมากมาย เพราะบุญแท้จริงเกิดจากใจที่ตั้งอยู่บนเมตตา และจิตที่ระลึกถึงความดี นั่นเอง ในแต่ละวัน หากเราหยุดใจเพียงสักครู่ หลับตาอย่างอ่อนโยน แล้วภาวนาให้ใจสงบ ให้จิตตั้งมั่นในความดี แม้เพียง1 นาที บุญนั้นก็เกิดขึ้นแล้ว บุญที่ละเอียดกว่าคำพูด ลึกกว่าการกระทำ และยิ่งใหญ่กว่าทานใดๆ เพราะมันคือบุญที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในจิต ภาวนาไม่ได้มีไว้เฉพาะตอนอยู่ในวัด แต่คือการดำเนินชีวิตด้วยความรู้ตัว ด้วยความไม่หลง ด้วยใจที่พร้อมให้อภัย พร้อมเข้าใจและพร้อมแผ่เมตตาให้ทุกสรรพชีวิต เมื่อใจเราสงบ ใจเราก็กลายเป็นที่พักพิงของผู้อื่น โดยธรรมชาติ และนั่นคือหนทางแห่งบุญที่แท้จริง เพราะทุกครั้งที่คุณภาวนา ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ตอนเย็น หรือตอนที่เหนื่อยล้าจากชีวิต คุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล พลังแห่งความดี พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และพลังแห่งบุญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราสัมผัสได้ด้วยตนเอง บุญจากใจภาวนาเป็นบุญที่ไม่สิ้นสุด ไม่เสื่อมคลาย ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา เพราะมันคือบุญแห่งสัจธรรม บุญที่เกิดจากปัญญาและความสงบ และทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าออกด้วยสติ ทุกครั้งที่คุณภาวนาด้วยเมตตา โลกทั้งใบก็ได้รับแสงแห่งบุญนั้นไปด้วย สุดท้ายนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ตั้งใจฟังจนถึงตอนนี้ มีใจที่สงบ มีจิตที่สว่าง มีชีวิตที่เบิกบานด้วยพลังแห่งบุญที่เกิดจากการภาวนา ขอให้แสงแห่งธรรมส่องทางชีวิตของท่าน ให้พบแต่สิ่งดีงามในทุกวัน ให้ใจท่านเป็นแหล่งกำเนิดของบุญที่เคลื่อนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอความสว่างแห่งธรรมจงปกคลุมใจของท่าน ขอผลแห่งบุญนี้จงส่งถึงครอบครัวของท่าน ผู้ที่ท่านรัก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ภาวนาเถิด เพราะเพียงใจภาวนา บุญก็เคลื่อนไปทั้งจักรวาลแล้วจริงๆ สาธุ สาธุ สาธุ